บิ๊กบลูเด็กที่เก่งโปรแกรมคอมพิวเตอร์ และสร้างหุ่นยนต์ได้ตั้งแต่ยังเด็ก เขาไม่ค่อยพูด และไม่ชอบให้ใครเห็นหน้า เลยเลือกใส่หน้ากากแมวสีฟ้า บิ๊กบลูเชื่อว่าเครื่องจักรไม่เคยตัดสินใคร มันแค่ทำตามคำสั่ง ในโลกของโค้ดทุกอย่างมีเหตุผล แต่ในโลกของคนบิ๊กบลูยังต้องเรียนรู้อีกเยอะ เขาเชื่อว่าวันหนึ่งเขาจะสามารถติดต่อสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวได้ ก่อนจะมีหน้ากากสีเขียว บิ๊กไบค์เป็นเด็กเงียบๆคนหนึ่ง ไม่เด่นไม่ดัง แต่ชอบช่วยเพื่อนและดูแลสัตว์ตัวเล็กๆเสมอ วันหนึ่ง ขณะเขากำลังช่วยสัตว์ใกล้ถนน เกิดอุบัติเหตุเล็กๆ ทิ้งรอยแผลบนใบหน้า แผลนั้นไม่ได้น่ากลัว แต่ทำให้เขาไม่มั่นใจเหมือนเดิม เสียงซุบซิบเบาๆ ทำให้บิ๊กไบค์เลือกใส่หน้ากากสีเขียว ไม่ใช่เพื่อซ่อนตัวเอง แต่เพื่อปกป้องหัวใจ วันที่เขาใส่หน้ากากไปโรงเรียน เขากลับกล้าพูด กล้าหัวเราะ และกล้าดีกับคนอื่นมากขึ้นกว่าเดิม บางคนไม่ได้ใส่หน้ากากเพื่อหลบโลก แต่ใส่มันไว้เพื่อจะอยู่กับโลกใบนี้ให้ บิ๊กบอสไม่ใช่แค่พี่ใหญ่ของแก๊ง แต่เป็นพี่ใหญ่ของชีวิต ตอนที่พ่อเกิดอุบัติเหตุจากการทำงาน แม่เลือกเดินจากไป ทิ้งบิ๊กบอสไว้กับพ่อที่ป่วย ในวันที่เขายังเป็นแค่เด็กคนหนึ่ง หลังเลิกเรียน เด็กคนนี้ไม่เคยได้เล่นเหมือนใคร เขาขายพวงมาลัย เก็บของเก่าขาย เพื่อหาเงินดูแลพ่อให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ หมวกสีน้ำตาลใบนั้นไม่ได้ทำให้เขาดูเท่ แต่มันซ่อนความเหนื่อยและความเข้มแข็งที่ไม่มีใครเห็น เพราะรู้ว่าความลำบากเป็นยังไง บิ๊กบอสเลยไม่เคยทิ้งใครไว้ข้างหลัง เขาเลือกเป็นพี่ใหญ่ที่ยืนอยู่ตรงนั้นเสมอ แม้ในวันที่ตัวเองก็เหนื่อยไม่แพ้กัน บอนไซเด็กที่ขี้เกียจเรียน แต่ไม่เคยขี้เกียจทดลอง เขาเชื่อว่าถ้าอยากรู้ต้องลงมือ ไม่ใช่นั่งท่องในหนังสือ ถ้าอยากได้อะไร บอนไซใช้เงินซื้อ เพราะบ้านเขาร่ำรวยมาก แต่ลึกๆ บอนไซเป็นเด็กขี้เหงา บ่อยครั้งที่เขาต้องอยู่บ้านเพียงลำพังกับแม่บ้าน เพราะครอบครัวของเขามีธุรกิจที่ต่างประเทศ บอนไซคือเด็กน้อยจอมซ่าในแก๊ง แต่เมื่อไรที่ครูสมศรีดุ เขาจะหยุดทันที เบนเทน เด็กที่ชอบใส่หมวกแม่มด และพูดเรื่องผีได้ทั้งวัน เขาบอกว่าสามารถสื่อสารกับวิญญาณได้ รู้จักคาถา รู้จักของขลัง และรู้จักคำสอนทางธรรม แต่ความจริงคือเบนเทนกลัวผีที่สุดในห้อง ทุกคืนเขาสวดมนต์ก่อนนอน ไม่ใช่เพื่อเรียกใครมา แต่เพื่อให้ใจตัวเองไม่กลัว เบนเทนเชื่อว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่วิญญาณ แต่คือความกลัวในใจเราเอง นี่คือเรนโบว์เด็กที่ใส่วิกสีรุ้งทุกวัน เพราะโลกของเขาไม่เคยมีแค่สีเดียว ทุกคนในครอบครัวเป็นนางแบบ และทุกคนบอกว่าเรนโบว์เกิดมาเพื่อเดินบนรันเวย์ แต่ไม่มีใครเคยถามว่าเขาอยากเป็นอะไร ใต้วิกสีรุ้ง คือเด็กที่รักศิลปะ และอยากออกแบบเสื้อผ้าให้คนอื่นได้ใส่ความฝันของตัวเอง เรนโบว์อาจไม่เหมือนใคร แต่เขาเชื่อว่า ความแตกต่างคือแฟชั่นที่สวยที่สุด บราวนี่ เด็กผู้ชายที่ชอบทำอาหาร ในหัวมีสูตรอาหารแปลกๆ และในสมุดเล่มนั้น เต็มไปด้วยไอเดียที่ไม่มีใครเหมือน เขาชอบทำอาหาร ชอบทดลอง และชอบดูผลลัพธ์ที่คาดไม่ถึง อย่างลูกอมสีฟ้าขาวที่ใครกินเข้าไปจะตัวใหญ่ขึ้นถึง 10 เท่า หรือไม่ก็ลูกอมสีแดงที่ช่วยให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม บราวนี่ไม่ได้ทำขนมพวกนี้เพื่อขายดี หรือเพื่อดัง แต่ทำเพราะเขาเชื่อว่า ทุกการเปลี่ยนแปลงต้องมีทางกลับ ถ้าวันไหนคุณเห็นขนมหน้าตาแปลกๆ อยู่ใกล้ตัว อย่าเพิ่งตกใจนะ นั่นอาจเป็นผลงานของบราวนี่ เด็กผู้ชายที่ชอบทำอาหาร และไม่เคยปล่อยให้ใคร ต้องรับผลลัพธ์เพียงลำพัง เบสบอลคือเด็กชายที่เกิดมาพร้อมพลังวิเศษ เขาแข็งแรงกว่าคนอื่นมาก และรักการเล่นกีฬาที่สุด แต่พลังนั้นก็ทำให้ชีวิตเขาไม่ง่ายเลย เพราะไม่ว่าเขาจะหยิบจับอะไรก็ตาม มักจะพังเสมอ วันหนึ่งเขาแค่เปิดประตูห้องน้ำแต่ประตูกลับหลุดออกมาทั้งบาน เบสบอลได้แต่ยืนงงๆ พร้อมรอยยิ้มแห้งๆ ตอนอยู่ป .3 เขาได้เล่นบาสกับเพื่อน ทุกคนตื่นเต้นเมื่อเห็นเขากระโดดสูงขึ้นไป เบสบอลทำท่าสแลมดังก์อย่างมั่นใจ แต่ทันทีที่มือแตะห่วง โครม แป้นบาสหักพังลงมาต่อหน้าทุกคน หลังจากวันนั้นครูใหญ่ไม่ อนุญาตให้เขาเล่นบาส
No more basketball for you!
อีก เบสบอล เสียใจมาก
Look what you've done!
แต่ครูสมศรีครูประจำ
Let baseball play football.
ชั้นของเขา ไม่อยากให้เด็กที่รักกีฬาคนนี้ต้องหยุดความฝัน
He's strong and loves sport.
เธอจึงขอร้องครูใหญ่ว่า ให้เบสบอลไปเล่นฟุตบอลแทนเถอะค่ะ ครูใหญ่พยักหน้าและให้เบสบอลลงสนามในตำแหน่งกองหลัง เวลาผ่านไปป.4 ในการแข่งขันฟุตบอลนัดสำคัญ เหลือเวลาเพียง1 นาทีสุดท้าย เบสบอลเตะบอลจากแดนหลัง ด้วยพลังทั้งหมดที่เขามี ลูกบอลพุ่งแรงลอยตรงเข้าประตู เสียงเชียร์ดังสนั่น โรงเรียนของเขาชนะ แต่เดี๋ยวก่อน ประตูฟุตบอลพังและลอยไปพร้อมลูกบอล บางทีพลังวิเศษของเบสบอลไม่ได้เป็นปัญหา มันแค่กำลังรอวันที่จะถูกใช้ในที่ที่เหมาะสมที่สุด ใบบุญ เด็กน้อยใจดีที่ใครๆก็รู้ว่าเป็นคนมีเมตตา ตั้งใจเรียนและไม่เคยมองข้ามชีวิตเล็กๆรอบตัว หลังเลิกเรียน ใบบุญมักเดินไปตลาด ไม่ใช่เพื่อซื้อขนม แต่เพื่อช่วยชีวิตสัตว์ตัวเล็กๆ ที่กำลังรอใครสักคน เขาจะพาพวกมันไปปล่อยที่ศาลาท่าน้ำหลังบ้าน ให้ได้เริ่มต้นใหม่ ในที่ที่ปลอดภัยกว่าเดิม ทุกเย็น ใบบุญจะกลับมาที่เดิมนำอาหารมาให้ คอยดูว่าพวกมันยังอยู่ดีไหม ยังมีใครหิวหรือเปล่า ใบบุญไม่ได้อยู่คนเดียว เขามีเพื่อนรัก ลูกหมาสีน้ำตาล และกระต่ายสีขาวที่เติบโตเคียงข้างกันมา สำหรับใบบุญ การเรียนเก่งเป็นเรื่องหนึ่ง แต่การมีเมตตาคือสิ่งที่ทำให้หัวใจเติบโตได้จริงๆ